อกไม้ที่พานอ่ะ โรยบนกระดูกครับ หยิบหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเลยครับวางวางไว้กับที่ หยิบ ครับ
เก้า
นะครับ น้ำอบพรมด้วยครับน้ำอบพรมเลยครับเดี๋ยว น้ำอบพรมครับ
ไม่ไม่ต้องใส่หมดใช่ไหม
เดี๋ยวทุกคนนะทีละคนฮะ เผื่อคนอื่นและดึงดอกกุหลาบไปหนึ่งดอกดอกกุหลาบที่พานครับ
ก็คือเราเราไปหนึ่ง
ดึงถือไว้เลยถือไว้ฮะถอยออกมาได้ถอยออกมาเลยดึงไปเลยฮะดึงถืออ่า เชิญคุณแม่เลยอ่า หยิบดอกไม้วางบนอัฐินะครับเสร็จแล้วน้ำอบพรมนะครับน้ำอบพรมด้วยครับ ดึงดอกกุหลาบถือไว้แล้วก็นั่งได้ครับนั่งได้เลยนะครับ ดึงดอกกุหลาบที่พานหนึ่งดอกครับ อ่าเลยเชิญไปนั่งเลยนั่งที่เลยครับ
เอาดอกไหนอ่ะ
ดอกไหนก็ได้ครับ ดอกไหนได้ครับ
อย่าเพิ่งเหี่ยวนะอย่าเพิ่งเหี่ยว
อ่าไม่เหี่ยวไม่เหี่ยวครับ
เลือกที่ไม่เหี่ยว
ได้เลยครับนั่งรอนั่งรอไปนั่งอ่าครับเชิญเชิญทุกคนนะครับที่มาด้วย น้ำอบพรมนะครับ เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบไปด้วยครับ มาด้วยกันทำด้วยกันนะครับเพื่อฝากอัฐิ